คุณเคยคิดไหมว่าความสุขชั่วคราวเพียงไม่กี่นาทีจะต้องแลกด้วยการสูญเสียทุกอย่างในชีวิตไปตลอดกาลเมื่อธันวากลับมาถึงบ้านที่เคยอบอุ่นแต่กลับพบเพียงความว่างเปล่าภรรยาหายไปลูกสาวถูกเปลี่ยนนามสกุลและร่องรอยของครอบครัวที่เขาเคยมีถูกลบเลือนไปจนหมดสิ้นนี่คือบทเรียนราคาแพงของการนอกใจที่เกือบจะกลายเป็นโศกนาฏกรรมเขาจะตามหาหัวใจที่หล่นหายกลับคืนมาได้หรือไม่หรือความผิดครั้งนี้จะสายเกินไปที่จะให้อภัยห้ามพลาดเด็ดขาดเพราะตอนจบของเรื่องนี้จะทำให้คุณต้องหลั่งน้ำตาสียองกุ ยัดใจประตูดังขึ้นท่ามกลางความเงียบสงัดของหมู่บ้านยามเย็นธันวาเดินเข้าบ้านด้วยความเหนื่อยล้าจากการทำงานแต่สิ่งที่เขาพบกลับไม่ใช่กลิ่นหอมของกับข้าวหรือเสียงหัวเราะของลูกสาวตัวน้อยเหมือนทุกครั้ง ภายในบ้านมืดสนิทเฟอร์นิเจอร์บางชิ้นหายไปเหลือเพียงความอ้างว้างที่เกาะกินใจเขาเดินไปที่ห้องนอนพบเพียงเตียงที่ว่างเปล่าและตู้เสื้อผ้าที่เปิดอ้าไว้เสื้อผ้าของรินภรรยาที่แสนดีและน้องมะลิลูกสาวสุดที่รักหายไปหมดแล้ว บนโต๊ะอาหารมีซองจดหมายสีขาววางอยู่เพียงซองเดียวเมื่อเขาเปิดอ่านมือของเขาก็เริ่มสั่นเทามันไม่ใช่แค่ใบหย่าแต่มีเอกสารการเปลี่ยนนามสกุลของลูกสาวแนบมาด้วย จากนี้ไปมะลิจะไม่ใช่นามสกุลของพี่อีกต่อไป เธอจะเป็นลูกของฉันคนเดียวเหมือนที่พี่เลือกจะมีคนอื่นโดยไม่นึกถึงเรา น้ำตาของธันวาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัวความผิดพลาดที่เขาคิดว่าแค่ชั่วครั้งชั่วคราวกับผู้หญิงอีกคนกลับกลายเป็นพายุที่ทำลายทุกอย่างในชีวิตของเขาไปจนหมดสิ้นเขาพยายามโทรหาครินแต่เบอร์นั้นถูกปิดไปแล้วเขาเสียทุกอย่างไปในวันที่เขาคิดว่าตัวเองมีทุกอย่างธันวาทรุดตัวลงนั่งบนพื้นบ้านที่เย็นเฉียบเขามองไปที่มุมห้องที่เคยเป็นที่วางของเล่นของน้องมะลิตอนนี้เหลือเพียงตุ๊กตาหมีตัวเก่าที่หูขาดไปข้างหนึ่ง มันคือตุ๊กตาตัวแรกที่เขาซื้อให้เธอในวันเกิดแต่เขากลับลืมวันเกิดปีล่าสุดของลูกเพราะมัวแต่ไปอยู่กับผู ห่อหญิงคนนั้น เขาหยิบตุ๊กตาขึ้นมากอดมันไว้แน่นจนตัวสั่นสะท้านกลิ่นแป้งเด็กจางๆที่ยังติดอยู่บนตุ๊กตาเหมือนคมมีดที่กรีดลงบนหัวใจของเขาเขาเพิ่งรู้ซึ้งในวินาทีนี้เองว่าความเหงาที่น่ากลัวที่สุดคือการอยู่ในบ้านที่เคยเต็มไปด้วยความรักแต่ตอนนี้กลับไม่มีใครรอเราอยู่เลย วันต่อมาธันวาพยายามไปที่โรงเรียนของลูกด้วยความหวังสุดท้ายแต่ครูที่โรงแจ้งว่ารินได้ทำเรื่องย้ายโรงเรียนให้ลูกสาวไปแล้วตั้งแต่อาทิตย์ก่อนและกำชับว่าห้ามให้ใครก็ตามมาสืบหาที่อยู่ใหม่ของพวกเขา เขายืนเคว้งคว้างอยู่หน้าประตูโรงเรียนมองดูพ่อคนอื่นๆที่มารับลูกสาวด้วยรอยยิ้มภาพเหล่านั้นทำให้เขาแทบจะยืนไม่อยู่เขาตัดสินใจขับรถไปที่บ้านแม่ยายแต่สิ่งที่เขาพบคือรั้วบ้านที่ปิดสนิทและกระดาษโน้ตที่แปะไว้หน้าบ้านว่า อย่ามาที่นี่อีกเลย ความเชื่อใจที่คุณทำลายไป มันซ่อมไม่ได้ด้วยคำว่าขอโทษ ธันวากลับมาที่รถร้องไห้ออกมาอย่างไม่อายใครเขาเพิ่งเข้าใจว่าราคาของการนอกใจไม่ใช่แค่การเสียภรรยาไปแต่คือการสูญเสียสิทธิ์ในการเป็นพ่อในสายตาของลูกสาวที่เขาเคยเป็นฮีโร่ของเธอ ในขณะที่ธันวากำลังจมอยู่กับความรู้สึกผิดในบ้านหลังเล็กๆต่างจังหวัดที่เงียบสงบรินกำลังนั่งมองลูกสาวที่หลับปุ๋ยอยู่ข้างๆเธอพยายามอย่างยิ่งที่จะไม่ให้น้ำตาไหลออกมาให้ลูกเห็น รินไม่ใช่ผู้หญิงที่โกรธง่ายแต่ความเจ็บปวดที่เธอได้รับนั้นเกินกว่าจะแบกรับไหวเธอจำวันที่เธอเห็นข้อความในโทรศัพท์ของธันวาได้ดีมันไม่ใช่แค่การนอกใจแต่มันคือการโกหกซ้ำแล้วซ้ำเล่าในขณะที่เธอกำลังดูแลบ้านและเลี้ยงลูกด้วยความรักทั้งหมดที่มี แม่จ๋าพ่อทันไปไหน ทำไมเราไม่กลับบ้าน คำถามของน้องมะลิเมื่อตอนเย็นยังคงดังก้องอยู่ในหัวของรินเธอทำได้เพียงบอกลูกว่าพ่อต้องไปทำงานไกลๆจ้ะแต่นั่นคือคำโกหกที่กรีดหัวใจคนเป็นแม่ที่สุดเธอตัดสินใจเปลี่ยนนามสกุลให้ลูกไม่ใช่เพราะความแค้นเพียงอย่างเดียวแต่เพราะเธอต้องการตัดวงจรความเจ็บปวดนี้และเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ไม่มีร่องรอยของผู้ชายที่ไม่เห็นค่าของครอบครัว รินหยิบรูปถ่ายครอบครัวใบสุดท้ายออกมา เธอมองใบหน้าของธันวาด้วยความสมเพชและเสียดายเวลาที่ผ่านมาก่อนจะหยิบกรรไกรมาค่อยๆตัดรูปเขาออกทิ้งไปเหลือเพียงเธอกับลูกสาว เธอกระซิบข้างหูลูกสาวว่าเราจะอยู่กันสองคนนะลูก แม่จะรักลูกให้มากพอ จนลูกไม่ต้องรู้สึกว่าขาดอะไรไปเลยธันวากลับมาที่บ้านที่เงียบเชียบเขานั่งลงที่โต๊ะทำงานของรินและเริ่มเปิดลิ้นชักดูเผื่อจะพบร่องรอยว่าเธอหนีไปที่ไหนแต่สิ่งที่เขาพบกลับไม่ใช่ที่อยู่ใหม่มันคือสมุดบันทึกเล่มเล็กๆของรินและซองเอกสารจากโรงพยาบาล เขาเปิดอ่านบันทึกหน้าสุดท้ายที่รินเขียนไว้ก่อนจากไป วันนี้มะลิถามว่าทำไมพ่อถึงกลับบ้านดึกจังฉันทำได้แค่ยิ้มและบอกลูกว่าพ่อทำงานหนักเพื่อเราทั้งที่ในใจฉันรู้ว่าพี่อยู่กับคนอื่นพี่รู้ไหมธันวาความเจ็บปวดไม่ได้เกิดจากการที่พี่หมดรักฉันแต่เกิดจากการที่พี่ทำลายความศรัทธาที่ลูกมีต่อตัวพี่ ธันวามือสั่นเทาขณะเปิดซองเอกสารโรงพยาบาลมันคือผลตรวจสุขภาพของรินเธอเข้ารับการรักษาอาการเครียดสะสมและโรคซึมเศร้ามานานกว่าหกเดือนแล้วแต่เธอไม่เคยบอกเขาเลยเพราะเขาไม่เคยมีเวลาที่จะฟัง เขายังพบจดหมายอีกฉบับที่น้องมะลิเขียนด้วยลายมือโยเยและวาดรูปพ่อแม่และลูกจูงมือกันพร้อมข้อความว่า หนูจะตั้งใจเรียน เพื่อให้พ่อมีเวลาอยู่บ้านกับหนูมากขึ้น พ่อจะได้ไม่ต้องเหนื่อยไปทำงานดึกๆอีก รักพ่อที่สุดในโลก คำว่ารักพ่อที่สุดในโลกเหมือนสายฟ้าที่ฟาดลงมากลางใจของธันวาเขาขยำจดหมายนั้นและร้องไห้โฮออกมาเหมือนคนบ้าเขาเพิ่งตระหนักว่าในขณะที่เขากำลังหาความสุขชั่วคราวอยู่นอกบ้านลูกสาวตัวน้อยของเขากลับโทษตัวเองว่าที่พ่อไม่กลับบ้านเป็นเพราะเธอยังทำตัวไม่ดีพอ เขาตัดสินใจว่าเขาจะนั่งรออยู่เฉยๆแบบนี้ไม่ได้อีกต่อไปแม้ว่ารินจะเกลียดเขาแต่มะลิคือชีวิตของเขาเขาต้องทำทุกอย่างเพื่อขอโอกาสแม้ว่าโอกาสนั้นจะริบหรี่เพียงใดก็ตามนวาขับรถออกไปอย่างไร้จุดหมายในตอนแรกแต่แล้วเขาก็นึกถึงสถานที่หนึ่งบ้านไม้หลังเก่าริมทะเลที่รินเคยเล่าให้ฟังว่าเป็นที่ที่เธอมีความสุขที่สุดในวัยเด็กมันเป็นที่ที่ไกลและเงียบเหงาพอที่เธอจะใช้หลบซ่อนความเศร้าได้ เขาขับรถข้ามคืนด้วยความล้าแต่ความเจ็บปวดในใจนั้นหนักหนากว่าความเหนื่อยทางกายเมื่อเขาไปถึงหมู่บ้านชาวประมงเล็กๆแห่งนั้นเขาเริ่มเดินเคาะประตูบ้านทีละหลังพร้อมกับยื่นรูปถ่ายของรินและน้องมะลิให้ชาวบ้านดู คุณเห็นผู้หญิงคนนี้กับเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆไหมครับเธอคือภรรยาและลูกของผมธันวาถามด้วยเสียงแหบพร่า สายตาที่ชาวบ้านมองเขากลับมามีแต่ความสงสัยและปฏิเสธจนกระทั่งเขาพบกับหญิงชราคนหนึ่งที่กำลังนั่งร้อยมาลัยอยู่หน้าบ้านไม้เก่าๆเธอหันมามองธันวาด้วยสายตาที่ดูออกว่าเขากำลังแตกสลาย มาตามหาคนรักที่เจ้าทิ้งไปงั้นหรือหญิงชราถามประโยคที่ทำให้ธันวาถึงกับจุก ผมผมทำผิดไปครับยายผมแค่อยากขอโทษธันวาคุกเข่าลงต่อหน้าหญิงชราอย่างหมดท่า หญิงชราถอนหายใจยาวพลางชี้ไปที่ทางเดินเล็กๆที่นำไปสู่ชายหาดเงียบสงัดพวกเขาอยู่ที่นั่นแต่เจ้าจงจำไว้ความเชื่อใจเหมือนแก้วที่แตกไปแล้วต่อให้เอามาประสานใหม่รอยร้าวก็ยังคงอยู่เสมอ ธันวาเดินไปตามทางที่หญิงชราชี้หัวใจของเขาเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกมาจากอกและในที่สุดเขาก็เห็นร่างเล็กๆของน้องมะลิกำลังนั่งขุดทรายอยู่ริมชายหาดโดยมีรินนั่งมองทะเลอยู่ห่างๆภาพนั้นงดงามและแสนเศร้าในเวลาเดียวกัน เขาอยากจะวิ่งเข้าไปกอดพวกเขาแต่ขาทั้งสองข้างกลับหนักอึ้งเขาจะกล้าสู้หน้าพวกเขาได้อย่างไรในเมื่อเขานั่นแหละที่เป็นคนทำลายรอยยิ้มเหล่านั้นด้วยมือของเขาเองณขณะที่ธันวายืนลังเลอยู่หลังต้นมะพร้าวสายลมทะเลพัดแรงจนทำให้น้องมะลิเงยหน้าขึ้นจากกองทรายเธอกวาดสายตาไปรอบๆจนกระทั่งสบตาเข้ากับชายที่ยืนสั่นเทาอยู่ไกลๆเด็กน้อยเบิกตากว้างด้วยความตกใจและสับสนเธอจำใบหน้านั้นได้ดีใบหน้าที่เธอเคยหอมแก้มทุกเช้าก่อนไปโรงเรียนมะลิลุกขึ้นยืนช้าๆทิ้งพลั่วพลาสติกในมือลงบนพื้นทราย พ่อพ่อทันเหรอคะเสียงเล็กๆของลูกสาวตะโกนฝ่าเสียงคลื่นออกมา รินที่นั่งอยู่ไม่ไกลสะดุ้งสุดตัวเธอหันขวับไปตามเสียงของลูกและพบกับผู้ชายที่เธอหนีมาสุดขอบฟ้ารินลุกขึ้นยืนทันทีร่างกายของเธอสั่นไปด้วยความโกรธและความเสียใจที่ปนเปกัน น้องมะลิไม่รอช้าเธอเริ่มออกวิ่งไปหาธันวาพร้อมน้ำตาที่อาบแก้มพ่อจ๋าพ่อกลับมาหาหนูแล้วธันวาไม่อาจกลั้นน้ำตาได้อีกต่อไปเขาทรุดเข่าลงบนพื้นทรายและอ้าแขนรับร่างเล็กๆของลูกสาวที่โผล่เข้ากอดเขาอย่างเต็มแรงแรงกอดของมะลิเหมือนจะย้ำเตือนเขาว่าสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดในชีวิตที่เขาเกือบจะทำลายทิ้งไปนั้นบริสุทธิ์เพียงใด พ่อขอโทษมะลิพ่อขอโทษลูกธันวาพร่ำพูดซ้ำไปซ้ำมาพร้อมกับซบหน้าลงบนไหล่เล็กๆของลูกสาว แต่เมื่อเขาเงยหน้าขึ้นเขาก็พบกับรินที่เดินเข้ามาใกล้สายตาของเธอไม่ได้เต็มไปด้วยความรักเหมือนเก่าแต่มันคือสายตาของคนที่ตายไปแล้วจากข้างในเธอยืนนิ่งมองภาพพ่อลูกกอดกันด้วยหัวใจที่เย็นชา พี่มาที่นี่ทำไมรินถามด้วยน้ำเสียงเรียบเฉยแต่แฝงไปด้วยความเจ็บปวดที่บาดลึกพี่หยิบยื่นนามสกุลใหม่ให้ลูกไปแล้วพี่หยิบยื่นอิสระให้ฉันไปแล้วแล้วพี่จะกลับมาเอาอะไรจากเราอีกนวาปล่อยมือจากลูกสาวเบาๆแล้วค่อยๆคลานเข้าไปหารินเขาทรุดตัวลงแทบเท้าของเธอท่ามกลางสายตาของชาวบ้านที่เริ่มหันมามองและเสียงคลื่นที่สาดราวกับจะซ้ำเติมความผิดของเขา รินพี่ไม่ได้มาเพื่อเอาอะไรกลับไปพี่แค่มาเพื่อบอกว่าพี่เป็นผู้ชายที่โง่ที่สุดในโลกพี่ทำลายสวรรค์ที่มีอยู่จริงเพื่อไปคว้าเอาแค่เศษไฟที่มันเผาไหม้เราทั้งบ้านธันวาพูดพลางสะอื้นจนแทบไม่เป็นภาษา เขาส่งสมุดบันทึกเล่มเล็กและจดหมายของลูกสาวที่เขาพบในบ้านคืนให้เธอพี่เพิ่งรู้ว่าที่ผ่านมารินต้องแบกความเจ็บปวดไว้คนเดียวขนาดไหนพี่เพิ่งรู้ว่ามาลีรักพี่และรอพี่มากเท่าไหร่พี่มาเลวเกินกว่าจะขอให้รินให้อภัย รินมองดูสมุดบันทึกในมือน้ำตาที่เธอพยายามกลั้นไว้เริ่มเอ่อล้นออกมาเธอไม่ได้ซึ้งใจกับคำพูดของเขาแต่มันคือความอัดอั้นที่ระเบิดออกมา พี่รู้ไหมวันที่ฉันตัดสินใจเปลี่ยนนามสกุลให้ลูก ฉันต้องกลั้นใจแค่ไหนที่จะไม่ร้องไห้ต่อหน้าเจ้าหน้าที่รินพูดด้วยเสียงสั่นเครือพี่เพิ่งมารู้สึกผิดในวันที่ไม่มีใครอยู่บ้านแล้ว แต่ตอนที่ฉันนั่งรอพี่จนถึงเช้าพร้อมกับกับข้าวที่เย็นชืดที่อยู่ที่ไหนตอนที่ลูกไข้ขึ้นและเรียกหาพ่อพี่ไปอยู่ที่ไหน รินเช็ดน้ำตาอย่างแรงและถอยห่างออกไปหนึ่งก้าวคำขอโทษของพี่มันมีค่าในตอนที่พี่สำนึกได้ แต่มันไม่มีค่าพอที่จะซ่อมหัวใจที่มันแหลกสลายไปแล้วพี่กลับไปเถอะธันวาให้เราได้เริ่มชีวิตใหม่ที่ไม่มีพี่เถอะ น้องมะลิที่ยืนมองอยู่เริ่มร้องไห้ตามแม่เธอเดินไปกอดขาของรินไว้แน่นทำให้รินต้องหันไปกอดลูกสาวไว้ราวกับจะใช้ร่างกายของเธอเป็นกำแพงกั้นธันวาออกจากโลกของพวกเขาธันวามองดูแผ่นหลังของรินที่กำลังจูงมือลูกสาวเดินห่างออกไป เขารู้ดีว่าคำพูดพันคำก็ไม่อาจลบล้างความผิดที่เขาทำไว้ได้เขาไม่ได้ขับรถกลับกรุงเทพตามที่รินบอกแต่เขาเลือกที่จะเช่ากระท่อมไม้เก่าๆหลังหนึ่งที่อยู่ไม่ไกลจากบ้านของรินมากนัก ทุกเช้าก่อนที่แสงอาทิตย์จะสาดส่องธันวาจะตื่นขึ้นมาเพื่อทำในสิ่งที่เขาไม่เคยทำตอนอยู่บ้านเขาแอบไปตัดฟืนเตรียมน้ำสะอาดและซื้ออาหารสดมาวางไว้ที่รั้วหน้าบ้านของรินโดยไม่ให้เธอเห็นเขาทำหน้าที่เป็นคนแปลกหน้าที่คอยดูแลอย่างเงียบเชียบ วันหนึ่งพายุฝนกระหน่ำหมู่บ้านริมทะเลอย่างหนักหลังคาบ้านเก่าของรินเริ่มรั่วซึมและน้ำทะเลเริ่มหนุนสูงจนน่ากลัวรินพยายามอุดรอยรั่วพร้อมกับกอดลูกสาวที่กำลังขวัญเสียทันใดนั้นเธอก็เห็นเงาตะคุ่มตุ่มอยู่บนหลังคาท่ามกลางสายฝนที่มืดมิด พี่ทันพี่ทำอะไรบนนั้นน่ะลงมานะ มันอันตรายรินตะโกนออกมาจากหน้าต่างด้วยความตกใจเมื่อเห็นธันวากำลังพยายามเอาผ้าใบคลุมหลังคาเพื่อไม่ให้ฝนตกลงมาใส่ลูกสาว ธันวาไม่ได้ตอบอะไรเขายังคงตอกตะปูและยึดผ้าใบไว้ท่ามกลางลมพายุที่รุนแรงจนกระทั่งเขาลื่นไถลตกลงมาจากหลังคาลงกระแทกพื้นทรายอย่างแรงรินรีบวิ่งออกมาดูด้วยความตกใจเธอพบธันวานอนหายใจหอบอยู่บนพื้นร่างกายเปียกโชกและมีแผลถลอกเต็มไปหมด พี่ทำแบบนี้ทำไมพี่ไม่ต้องทำขนาดนี้ก็ได้รินพูดพร้อมน้ำตาที่ผสมกับหยดฝน ธันวาเงยหน้ามองเธอด้วยรอยยิ้มที่อ่อนแรงพี่แค่ไม่อยากให้มาลีหนาวพี่เสียสิทธิ์ในการเป็นสามีของรินไปแล้ว แต่ขอให้พี่ได้ทำหน้าที่คนใช้ของบ้านนี้ต่อไปเถอะนะให้พี่ได้ดูแลรินกับลูกจากตรงนี้ก็พอ รินยืนนิ่งอยู่ท่ามกลางสายฝนความโกรธที่เคยเป็นกำแพงหนาทึบเริ่มมีรอยร้าวเล็กๆเกิดขึ้นไม่ใช่เพราะเธอให้อภัยแต่เพราะเธอเห็นความพยายามของคนที่ยอมทิ้งทิฐิทุกอย่างเพื่อแก้ไขในสิ่งที่พังไปแล้ว เมื่อเห็นธันวานอนเจ็บอยู่ท่ามกลางสายฝนน้องมะลิก็วิ่งออกมาจากบ้านพร้อมกับร้องไห้โฮเธอโผล่เข้ากอดพ่อที่ร่างกายเปียกปอนและเย็นเฉียบ พ่อจ๋าพ่อเจ็บไหมอย่าทิ้งหนูไปอีกนะอย่าหายไปในสายฝนนะพ่อเสียงร้องไห้ของลูกสาวทำให้หัวใจที่เย็นชาของรินสั่นสะท้านเธอมองดูชายที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นผู้นำครอบครัวแต่ตอนนี้กลับยอมลดตัวลงมานอนคลุกฝุ่นคลุกทรายเพื่อแลกกับความปลอดภัยของเธอและลูก รินถอนหายใจยาวความเงียบปกคลุมอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่เธอจะพูดขึ้นเบาๆเข้าบ้านเถอะพายุยังไม่สงบพี่จะมาตายที่นี่ไม่ได้นะธันวา นั่นคือครั้งแรกในรอบหลายสัปดาห์ที่ธันวาได้รับอนุญาตให้ก้าวข้ามธรณีประตูบ้านเข้ามาภายในบ้านหลังเล็กรินส่งผ้าเช็ดตัวให้เขาและไปต้มซุปอุ่นๆมาให้ลูกสาวธันวานั่งตัวสั่นอยู่มุมห้องเขามองดูรินที่กำลังวุ่นอยู่กับการดูแลลูกภาพเหล่านั้นทำให้เขาสำนึกว่าความสุขที่แท้จริงไม่ใช่การไปไขว่คว้าหาสิ่งใหม่แต่มันคือการรักษาคนข้างๆให้ดีที่สุด ในคืนนั้นเมื่อมะลิหลับไปแล้วธันวานั่งจ้องมองกองไฟเล็กๆในเตาถ่านรินเดินมานั่งห่างๆและเริ่มพูดด้วยน้ำเสียงที่นิ่งสงบ ฉันยังไม่ยกโทษให้พี่นะธันวา ความผิดที่พี่ทำมันไม่ได้หายไปพร้อมกับฝนคืนนี้หรอก แต่ฉันจะให้พี่อยู่ที่นี่ในฐานะคนแปลกหน้าที่มาช่วยงานบ้านที่ต้องพิสูจน์ให้ฉันเห็นว่าพี่ไม่ใช่คนเดิมที่เห็นแก่ตัวคนนั้นอีกแล้ว ธันวาพยักหน้าด้วยน้ำตาแห่งความหวังขอบคุณรินแค่ได้มองเห็นรินกับลูกตื่นมาทุกเช้าพี่ก็ไม่ต้องการอะไรอีกแล้วพี่จะใช้เวลาทั้งชีวิตที่เหลือซ่อมแซมหัวใจที่พี่ทำพังเอง แต่มันไม่ง่ายอย่างที่คิดเพราะในเช้าวันต่อมาอดีตที่ธันวาพยายามจะทิ้งไว้ข้างหลังผู้หญิงที่เขาเคยนอกใจไปหาก็ปรากฏตัวขึ้นที่หมู่บ้านนี้พร้อมกับความโกรธแค้นเช้าวันรุ่งขึ้นขณะที่ธันวากำลังกวาดใบไม้ที่หน้าบ้านรถเก๋งสีแดงคันหรูที่ดูไม่เข้ากับบรรยากาศหมู่บ้านชาวประมงก็ขับมาจอดกระทันหันเมย์ผู้หญิงที่เป็นต้นเหตุของความร้าวฉานก้าวลงจากรถด้วยท่าทางเกรี้ยวกราด ธันวาคุณหายมาอยู่ที่นี่เองเหรอคุณทิ้งฉันไว้ที่กรุงเทพแล้วกลับมาหาผู้หญิงจืดชืดคนนี้เนี่ยนะเมย์ตะโกนเสียงดังจนชาวบ้านเริ่มออกมามุงดู รินเดินออกมาจากในบ้านพร้อมกับน้องมะลิที่เกาะชายกระดาษแม่ไว้แน่นด้วยความกลัวสายตาของรินที่เคยมองธันวาด้วยความหวังเล็กๆเมื่อคืนกลับกลายเป็นความเย็นชาและผิดหวังอีกครั้ง รินพี่ไม่ได้เรียกเขามาพี่ตัดขาดกับเขาไปแล้วจริงๆธันวารีบอธิบายด้วยความลนลานเขาหันไปหาเมย์ด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความเด็ดขาดเมย์กลับไปซะ ผมบอกคุณแล้วไงว่าทุกอย่างระหว่างเรามันจบลงตั้งแต่วันที่ผมเสียครอบครัวไปคุณไม่ได้รักผมหรอกคุณแค่ไม่อยากแพ้ เมย์หัวเราะเยาะจบเหรอคุณลืมไปแล้วเหรอว่าคุณพูดอะไรกับฉันบ้างตอนที่เราอยู่ด้วยกันริน เธอรู้ไหมว่าสามีเธอน่ะ ก่อนที่เมย์จะพูดจบธันวาเดินเข้าไปขวางหน้าเธอไว้เขาไม่ได้ใช้กำลังแต่เขาคุกเข่าลงต่อหน้าเมย์ท่ามกลางสายตาคนนับสิบ เมย์ผมขอร้องถ้าคุณมีความเป็นคนเหลืออยู่บ้างได้โปรดอย่าทำลายชีวิตของเด็กบริสุทธิ์คนนี้เลย ผมเป็นคนเลวเองผมหลอกคุณผมหลอกเมียผมผมยอมรับผิดทุกอย่างแต่อย่าดึงพวกเขาเข้ามาเกี่ยวอีกเลย รินยืนมองภาพนั้นด้วยความจุกอกเธอเห็นผู้ชายที่เคยเย่อหยิ่งและรักศักดิ์ศรียอมคุกเข่าอ้อนวอนผู้หญิงอีกคนเพื่อปกป้องเธอกับลูกแต่มันก็ตอกย้ำว่าความสัมพันธ์ที่สกปรกนั้นมันเคยเกิดขึ้นจริงๆเมย์มองดูธันวาด้วยความสมเพชก่อนจะสะบัดหน้ากลับขึ้นรถไปทิ้งไว้เพียงฝุ่นและความเงียบที่น่าอึดอัดธันวายังคงคุกเข่าอยู่อย่างนั้นไม่กล้าแม้แต่จะหันไปสบตารินหลังจากรถของเมย์ลับตาไปความเงียบที่น่าอึดอัดก็ปกคลุมไปทั่วบริเวณธันวายังคงคุกเข่าอยู่บนพื้นทรายหัวใจของเขาหนักอึ้งเหมือนถูกถ่วงด้วยหินก้อนใหญ่เขาค่อยๆเงยหน้าขึ้นมองรินหวังเพียงจะได้เห็นแววตาที่เห็นใจบ้างแต่สิ่งที่เขาพบมีเพียงใบหน้าที่เรียบเฉยและน้ำตาที่ไหลพรากของเธอ รินไม่ได้ดุด่าไม่ได้ตบหน้าเขาแต่เธอกลับอุ้มน้องมะลิขึ้นแล้วเดินกลับเข้าบ้านไปอย่างไร้เสียงเธอลงกลอนประตูเสียงดังปังซึ่งมันบาดลึกเข้าไปในใจของธันวายิ่งกว่าคำต่อว่าใดๆเขารู้ดีว่าความผิดในอดีตมันเหมือนรอยสักที่ลบไม่ออกแม้เขาจะพยายามทำดีแค่ไหนแต่อดีตก็จะตามมาหลอกหลอนครอบครัวของเขาเสมอ ธันวาตัดสินใจไม่เข้าไปรบกวนเธอในบ้านเขาใช้เวลาทั้งคืนนั่งอยู่หน้าประตูบ้านท่ามกลางยุงและอากาศที่หนาวเย็นของชายทะเลเขาเขียนจดหมายฉบับหนึ่งด้วยลายมือที่สั่นทวางไว้ที่หน้าประตูพร้อมกับเงินก้อนสุดท้ายที่เขามีติดตัว ในจดหมายมีข้อความสั้นๆว่า พี่เข้าใจแล้วว่าการมีอยู่ของพี่มันทำให้รินเจ็บปวดมากกว่าเดิม พี่จะไม่อยู่ให้รินต้องอายใครหรือต้องนึกถึงเรื่องเลวร้ายนั้นอีก แต่พี่จะอยู่ไม่ไกลพี่จะทำงานที่แพปลาในหมู่บ้านนี้พี่จะไม่ปรากฏตัวให้เห็นถ้ารินไม่ต้องการ แต่ขอให้พี่ได้รู้ว่ารินกับลูกสุขสบายดีพี่ก็พอใจแล้ว เช้าวันรุ่งขึ้นเมื่อรินเปิดประตูออกมาเธอไม่พบธันวาอยู่ที่นั่นแล้วมีเพียงจดหมายและเงินที่วางอยู่รินมองออกไปที่ชายหาดเห็นเงาผู้ชายคนหนึ่งกำลังแบกเข่งปลาหนักๆอยู่ไกลๆเขาทำงานหนักเหมือนคนที่ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยราวกับกำลังใช้แรงงานนั้นเพื่อล้างบาปในใจ เวลาผ่านไปหลายสัปดาห์ธันวากลายเป็นคนงานที่ขยันที่สุดในแพปลาเขาทำงานหนักจนร่างกายซูบผอมใบหน้าที่เคยสะอาดสะอ้านกลับกร้านแดดและเต็มไปด้วยรอยแผลจากการทำงานหนักเขาเฝ้ามองรินและลูกจากระยะไกลเสมอแอบเอาปลาสดๆไปแขวนไว้ที่รั้วบ้านและแอบมองดูน้องมะลิเดินไปโรงเรียนด้วยรอยยิ้ม เย็นวันหนึ่งท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีม่วงคล้ำอย่างรวดเร็วชาวประมงตะโกนเตือนกันเรื่องพายุหมุนที่กำลังจะเข้าฝั่งในขณะที่ทุกคนกำลังเร่งเก็บเรือธันวาสังเกตเห็นร่างเล็กๆของเด็กหญิงคนหนึ่งกำลังพยายามวิ่งไปเก็บตุ๊กตาหมีที่หล่นอยู่ริมสันเขื่อนนั่นคือน้องมะลิ คลื่นยักย้ายซัดเข้าหาฝั่งอย่างรุนแรงจนน้ำทะเลทะลักข้ามสันเขื่อนร่างของน้องมะลิถูกแรงน้ำพัดตกลงไปในทะเลที่กำลังเดือดพล่าน มะลิลูกแม่รินวิ่งออกมาจากบ้านพร้อมเสียงกรีดร้องที่แทบจะขาดใจเธอพยายามจะกระโดดลงไปแต่ชาวบ้านคว้าตัวเธอไว้เพราะคลื่นแรงเกินกว่าจะต้านทานได้ ในวินาทีนั้นเองเงาของชายคนหนึ่งพุ่งฝ่าคลื่นลมลงไปอย่างไม่คิดชีวิตธันวานั่นเองเขาว่ายน้ำเข้าหาจุดที่ลูกสาวกำลังจมหายไปเขาต่อสู้กับกระแสน้ำที่เชี่ยวกรากท่ามกลางสายตาที่ลุ้นระทึกของชาวบ้านและเสียงร้องไห้ของริน ธันวาคว้าตัวมะลิไว้ได้เขายกตัวลูกสาวขึ้นเหนือพ้นน้ำและพยายามส่งเธอให้ชาวบ้านที่ยืนอยู่บนสันเขื่อน แต่ในขณะที่เขากำลังจะตะเกียกตะกายขึ้นมาคลื่นยักย้ายอีกลูกหนึ่งกลับซัดเข้าหาเขาอย่างแรงหัวของเขาไปกระแทกกับโขดหินอย่างจัง รินเห็นภาพนั้นต่อหน้าต่อตาร่างของธันวามาหายไปในฟองคลื่นสีขาวทิ้งไว้เพียงความเงียบงันและเสียงลมที่โหยหวนชาวบ้านหลายคนรีบกระโดดลงไปช่วยกันลากร่างของธันวาขึ้นมาจากน้ำท่ามกลางเสียงกรีดร้องของรินร่างของเขาซีดเผือดและหมดสติมีเลือดไหลซึมจากบาดแผลที่ศีรษะรินโผเข้าไปหาเขาลืมความโกรธแค้นทิ้งไปสิ้นเธอประคองศีรษะของเขาไว้บนตักมือที่ สั่นเทาพยายามตบแก้มเขาเบาๆพี่ทันตื่นสิอย่าทิ้งเราไปแบบนี้พี่บอกว่าจะอยู่ชดใช้ไม่ใช่เหรอตื่นขึ้นมาสิรินตะโกนทั้งน้ำตาในขณะที่น้องมะลิกอดร่างที่เปียกโชกของพ่อไว้แน่นร้องไห้สะอึกสะอื้นจนแทบขาดใจ ชาวบ้านช่วยกันทำ ซี พี อาร์ จนกระทั่งธันวาสะดุ้งสำลักน้ำออกมาเล็กน้อยแต่ดวงตาของเขายังคงปิดสนิทเขาถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเล็กๆในตัวเมืองอย่างเร่งด่วน ที่หน้าห้องฉุกเฉินรินนั่งตัวสั่นเทาอยู่บนเก้าอี้ไม้มือของเธอยังมีคราบเลือดของธันวาติดอยู่เธอเพิ่งตระหนักในวินาทีที่เกือบจะเสียเขาไปจริงๆว่าแม้ความโกรธจะมากมายเพียงใดแต่ความรักที่เคยมีให้กันมันยังไม่เคยจางหายไปไหนเพียงแค่ถูกความเจ็บปวดบดบังไว้เท่านั้น หมอเดินออกมาจากห้องด้วยสีหน้าไม่สู้ดีนักคนที่ได้รับการกระทบกระเทือนที่ศีรษะอย่างรุนแรงและสำลักน้ำเข้าไปมากครับ ตอนนี้เขายังอยู่ในอาการโคม่าเราต้องรอดูว่าเขาจะมีการตอบสนองภายในคืนนี้หรือไม่ รินเดินเข้าไปในห้องผู้ป่วยวิกฤตเธอเห็นธันวานอนอยู่ท่ามกลางสายระยงระยางใบหน้าของเขาดูสงบอย่างประหลาดเธอจับมือที่หยาบกร้านจากการทำงานหนักของเขาขึ้นมาแนบแก้ม พี่ทันมะลิปลอดภัยแล้วนะ พี่ทำหน้าที่พ่อได้ดีที่สุดแล้วรินกระซิบข้างหูเขากลับมาเถอะนะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับเราพี่ไม่ต้องเป็นคนแปลกหน้าอีกแล้วกลับมาเป็นพ่อของลูกและเป็นสามีของฉันเถอะนะ ในขณะที่รินพูดหยดน้ำตาของเธอหยดลงบนหลังมือของธันวาทันใดนั้นนิ้วมือที่เคยนิ่งสนิทของเขาก็เริ่มขยับเขยื้อนเล็กน้อย หลังจากผ่านคืนที่วิกฤตที่สุดไปธันวาค่อยๆลืมตาขึ้นช้าๆท่ามกลางแสงไฟสีขาวของโรงพยาบาลรินที่นั่งเฝ้าอยู่ข้างเตียงรีบขยับเข้าไปใกล้ด้วยความดีใจจนเนื้อเต้น พี่ทันพี่ฟื้นแล้วพี่ได้ยินฉันไหมรินถามพร้อมกับกุมมือเขาไว้แน่น ธันวามองไปที่รินด้วยสายตาที่ว่างเปล่าเขานิ่งเงียบไปนานจนหัวใจของรินเริ่มเต้นผิดจังหวะเขาค่อยๆขยับริมฝีปากที่แห้งผากแล้วเอ่ยคำที่ทำให้รินถึงกับตัวชา คุณเป็นใครครับแล้วผมมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง หมอรีบเข้ามาตรวจและแจ้งว่าแรงกระแทกที่ศีรษะทำให้เขามีอาการความจำเสื่อมบางส่วน partial amnesia เขาจำไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเขาจำไม่ได้แม้กระทั่งเรื่องที่เขาเคยนอกใจหรือเรื่องที่รินหนีเขามาสิ่งเดียวที่เขารู้สึกได้คือความผูกพันที่อธิบายไม่ได้เมื่อเห็นหน้าน้องมะลิ รินนั่งมองธันวาที่กำลังคุยกับลูกสาวอย่างอ่อนโยนเขาดูเหมือนธันวาคนเดิมเมื่อสิบปีก่อนผู้ชายที่รักครอบครัวสุดหัวใจและไม่มีความลับต่อกัน ความผิดบาปทั้งหมดที่เขาเคยทำดูเหมือนจะถูกลบเล้าไปพร้อมกับความทรงจำของเขา แต่สำหรับรินมันคือความทรมานใจครั้งใหม่ฉันควรจะเล่าความจริงให้เขาฟังไหมว่าเขาเคยทำร้ายจิตใจเราขนาดไหนหรือฉันควรจะปล่อยให้เขาเป็นคนดีแบบนี้ตลอดไป โดยที่เขาไม่ต้องแบกรับความรู้สึกผิดอีก รินมองดูภาพพ่อลูกที่หัวเราะให้กันแล้วเธอก็สังเกตเห็นบางอย่างในกระเป๋าเสื้อผ้าของธันวาที่พยาบาลเอามาให้มีเศษกระดาษเปียกๆแผ่นหนึ่งที่เขาพกติดตัวไว้ตลอดเวลาแม้จะอ่านไม่ออกทั้งหมดแต่มีคำหนึ่งที่ยังชัดเจนคือคำว่ารินพี่ขอโทษ ดูเหมือนว่าลึกๆในจิตใต้สำนึกของเขาเขายังคงวงเวียนอยู่กับคำขอโทษนั้นแม้สมองจะลืมไปแล้วก็ตาม หลายวันผ่านไปธันวาได้รับอนุญาตให้กลับมาพักฟื้นที่บ้านริมทะเลของรินเขาทำตัวเหมือนพ่อและสามีที่แสนดีอย่างไม่น่าเชื่อเขาช่วยทำงานบ้านทำอาหารและเล่นกับน้องมะลิราวกับว่าช่วงเวลาที่เลวร้ายนั้นไม่เคยเกิดขึ้น สำหรับน้องมะลินี่คือปาฏิหาริย์แต่สำหรับรินทุกครั้งที่ธันวาบอกว่าพี่รักรินที่สุดหัวใจของเธอกลับเจ็บแปลบอเพราะเธอรู้ดีว่าในอดีตคำพูดนี้เคยถูกทำลายลงด้วยการกระทำของเขา รินตัดสินใจพัดธันวาไปนั่งที่ริมชายหาดในเย็นวันหนึ่งเธอมองดูคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่งแล้วพูดขึ้นเบาๆพี่ธันวาพี่จำได้ไหมว่าทำไมเราถึงมาอยู่ที่นี่ทำไมลูกถึงต้องเปลี่ยนนามสกุล ธันวานิ่งไปสายตาของเขาสับสนพี่จำไม่ได้รินพี่รู้แค่ว่าพี่รักรินกับลูกมาก พี่อยากชดเชยเวลาที่เสียไป พี่ทำอะไรผิดพลาดไปใช่ไหม รินหยิบเอกสารใบหย่าและจดหมายที่เขาเคยเขียนทิ้งไว้ส่งให้เขาพี่ไม่ได้แค่ผิดพลาดแต่พี่ทำลายหัวใจของฉันจนแย่ยับพี่เคยทิ้งเราไปหาผู้หญิงคนอื่นพี่ลืมวันเกิดลูกและพี่ทำให้เราต้องหนีมาที่นี่เพื่อเริ่มต้นใหม่ ธันวาอ่านข้อความเหล่านั้นด้วยมือที่สั่นเทาน้ำตาของเขาเริ่มไหลออกมาแม้จะจำเหตุการณ์ไม่ได้แต่ความเจ็บปวดในกระดาษนั้นมันสื่อมาถึงเขาได้ชัดเจน พี่เลวขนาดนั้นเลยเหรอรินเขาถามด้วยเสียงสะอื้นแล้วทำไมรินถึงช่วยพี่ไว้ทำไมไม่ปล่อยให้พี่ตายไปในทะเล รินมองหน้าเขาด้วยความรักที่ปนไปด้วยความเศร้าเพราะลูกยังต้องการพ่อและเพราะฉันอยากให้พี่จำได้ไม่ใช่เพื่อให้พี่เจ็บปวด แต่เพื่อให้พี่รู้ว่าความรักของเรามันมีค่าแค่ไหน ที่ต้องอยู่กับความจริงไม่ใช่ชีวิตที่สร้างขึ้นจากความว่างเปล่า ทันใดนั้นธันวาก็กุมศีรษะตัวเองอย่างแรงภาพความทรงจำเริ่มย้อนกลับมาเป็นฉากๆเสียงทะเลาะวิวาทใบหน้าของเมย์และเสียงร้องไห้ของลูกสาวในวันที่เขาไม่กลับบ้านความจริงเริ่มไหลบ่ากลับคืนมาสู่ตัวเขาอย่างช้าๆความทรงจำที่พรั่งพรูเข้ามาเหมือนพายุที่ซัดถล่มหัวใจธันวาทรุดตัวลงบนพื้นทรายเขานึกออกทุกอย่างแล้วเสียงร้องไห้ของรินที่เขาเคยเมินเฉยข้อความหวานลวงที่เขาเคยส่งให้ผู้หญิงคนนั้นและความโดดเดี่ยวของลูกสาวที่เขาเคยละเลย เขามองมือตัวเองที่เคยโอบกอดรินด้วยความซื่อสัตย์แต่กลับเอาไปสัมผัสคนอื่นเขาอยากจะตะโกนก้องออกมาด้วยความขยะแขยงในสิ่งที่ตัวเองเคยทำรินพี่จำได้แล้วพี่จำได้ทุกอย่างแล้วธันวาพูดด้วยน้ำเสียงที่แตกพร่าที่มันไม่ใช่คนที่มันเป็นปีศาจที่ทำลายสวรรค์ของตัวเองที่ไม่สมควรได้รับรอยยิ้มจากมะลิหรือแม้แต่ความเมตตาจากรินเลยสักนิด เขาไม่ได้ขอความเห็นใจอีกต่อไปธันวาลุกขึ้นยืนอย่างมั่นคงแต่ทว่าเปี่ยมไปด้วยความโศกเศร้าเขาเดินไปที่ริมน้ำและมองออกไปที่เส้นขอบฟ้า รินรู้ไหมตอนที่พี่จำไม่ได้พี่มีความสุขมาก พี่คิดว่าตัวเองเป็นคนโชคดีที่มีครอบครัวที่น่ารัก แต่ตอนนี้ความจริงมันย้ำเตือนที่ว่าพี่ไม่มีสิทธิ์ได้รับความสุขนั้นเลยพี่จะไปจากที่นี่พี่จะกลับไปรับผิดชอบทุกอย่างที่กรุงเทพและพี่จะส่งเสียเลี้ยงดูรินกับลูกตามสิทธิ์ที่พ่อพึงมี แต่พี่จะไม่เอาตัวสกปรกของพี่มาทำให้ชีวิตของรินต้องมัวหมองอีกรินยืนมองแผ่นหลังที่สั่นเทาของเขาเธอเห็นผู้ชายที่ผ่านความตายมาแล้วครั้งหนึ่งและตอนนี้เขากำลังตายทั้งเป็นเพราะความรู้สึกผิด พี่จะไปจริงๆเหรอรินถามเบาๆเสียงของเธอสั่นเครือ มันคือราคาที่พี่ต้องจ่ายรินพี่ต้องอยู่กับความจริงที่ว่าพี่คือคนที่ทำลายทุกอย่างด้วยมือตัวเองแต่ในขณะที่ธันวากำลังจะเดินจากไปน้องมะลิก็วิ่งออกมาจากหลังพุ่มไม้เธอได้ยินทุกอย่างเด็กน้อยวิ่งเข้าไปกอดขาพ่อไว้แน่น พ่อจะไปไหนพ่อบอกว่าจะไม่ทิ้งหนูไปในสายฝนอีกแล้วไงเสียงร้องไห้ของลูกสาวทำให้ฝีเท้าของธันวาหยุดชะงักลงราวกับถูกล่ามโซ่ไว้ด้วยโซ่แห่งความรัก เสียงร้องไห้ของน้องมาลิบาดลึกเข้าไปในใจของทั้งคู่ธันวายืนนิ่งน้ำตาหยดลงบนศีรษะของลูกสาวเขาอยากจะก้าวเดินต่อเพื่อหนีจากบาปในใจแต่แรงกอดของลูกสาวกลับเหนี่ยวรั้งเขาไว้เหมือนสมอเรือที่แข็งแกร่ง รินเดินเข้าไปหาทั้งคู่ช้าๆเธอมองดูชายที่เธอเคยรักสุดหัวใจเคยแค้นสุดชีวิตและตอนนี้เธอเห็นเพียงผู้ชายที่แตกสลายคนหนึ่งที่กำลังพยายามหาทางกลับบ้าน พี่ธันวารินเรียกชื่อเขาด้วยน้ำเสียงที่มั่นคงขึ้นการเดินหนีไปไม่ใช่การรับผิดชอบที่แท้จริงหรอกนะการที่พี่ทิ้งเราไปอีกครั้ง มันจะกลายเป็นแผลเป็นในใจของมะลิไปตลอดชีวิตพี่อยากให้ลูกจำว่าพ่อทิ้งเธอไปสองครั้งนั้นหรือ ธันวาหันกลับมามองรินด้วยความสับสนแต่พี่พี่จะสู้หน้ารินได้ยังไง ทุกครั้งที่รินเห็นพี่รินจะนึกถึงเรื่องเลวร้ายนั้น รินสูดหายใจลึกใช่ความเจ็บปวดนั้นมันจะไม่หายไปไหนหรอก แต่วันนี้ฉันเห็นพี่ปกป้องลูกจนเกือบตาย ฉันเห็นพี่ทำงานหนักเพื่อเราโดยไม่หวังผล และฉันเห็นพี่เลือกที่จะบอกความจริงแม้ว่าพี่จะอยู่อย่างคนมีความสุขต่อไปก็ได้ รินยื่นมือไปข้างหน้าแต่ไม่ได้จับมือเขาเธอเพียงแค่แตะที่แขนเสื้อของเขาเบาๆพี่ธันวาแก้วที่มันร้าวมันไม่มีวันกลับมาเรียบเนียนเหมือนเดิม แต่ถ้าเราค่อยๆประคองมันไว้ด้วยความซื่อสัตย์มันก็ยังใช้ใส่น้ำได้ ฉันจะไม่บอกว่าฉันยกโทษให้พี่วันนี้แต่มันคือการเริ่มต้นสะสมความเชื่อใจใหม่พี่ต้องพิสูจน์ให้ฉันเห็นในทุกๆวันที่ตื่นขึ้นมาว่าพี่คนเดิมได้ตายไปในทะเลแล้วจริงๆธันวาทรุดตัวลงกอดทั้งรินและมาลิไว้พร้อมกันเสียงสะอื้นของเขาเต็มไปด้วยความตื้นตันและคำมั่นสัญญาเขาเพิ่งรู้ว่าโอกาสครั้งที่สองไม่ใช่สิ่งที่ใครจะให้กันง่ายๆแต่มันคือของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดที่เขาต้องใช้ทั้งชีวิตเพื่อรักษามันไว้หมู่บ้านชายทะเลแห่งเดิมยังคงเงียบสงบแต่ที่บ้านไม้หลังเล็กหลังนั้นความเงียบเหงาได้ถูกแทนที่ด้วยเสียงหัวเราะเบาๆของครอบครัวธันวาไม่ได้กลับไปทำงานในเมืองใหญ่ที่เต็มไปด้วยสิ่งเร้าและกิเลสอีกต่อไปเขาเลือกที่จะเป็นเจ้าของร้านซ่อมเรือเล็กๆในหมู่บ้านและใช้เวลาทุกเย็นเดิน จูงมือน้องมะลิไปเดินเล่นที่ชายหาด นามสกุลของมะลิยังคงเป็นนามสกุลของรินเหมือนเดิมธันวาไม่เคยร้องขอให้เปลี่ยนกลับเพราะเขาถือว่ามันคือเครื่องเตือนใจถึงวันที่เขาเกือบจะเสียสิ่งล้ำค่าที่สุดไปเขาต้องพิสูจน์ตัวเองในทุกๆวันไม่ใช่ด้วยคำพูดแต่ด้วยการกระทำที่สม่ำเสมอ ในเย็นวันหนึ่งขณะที่พระอาทิตย์กำลังจะตกดินรินนั่งมองธันวาที่กำลังสอนมาลิวาดรูปบนพื้นทรายเธอเห็นความตั้งใจในแววตาของเขาความหวาดระแวงที่เคยเป็นเงาดำในใจของเธอเริ่มจางวางลงแม้รอยร้าวในใจจะยังคงอยู่แต่มันก็ถูกเติมเต็มด้วยความเอาใจใส่จนกลายเป็นบทเรียนที่มีค่า พี่ทันเย็นนี้อยากกินอะไรเป็นพิเศษไหมรินถามพร้อมรอยยิ้มที่มาจากใจจริงๆเป็นครั้งแรก ธันวาเงยหน้าขึ้นมองภรรยาแววตาของเขาเต็มไปด้วยความขอบคุณอะไรก็ได้ครับรินแค่มีรินกับลูกรอกินข้าวพร้อมหน้ากันที่ก็อิ่มใจที่สุดแล้ว เขารู้ดีว่าความเชื่อใจที่พังไปนั้นอาจต้องใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อสร้างใหม่แต่วันนี้เขามีโอกาสได้ตื่นมาทำมันและนั่นคือปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ในกระเป๋าสตางค์ของธันวาไม่มีรูปถ่ายของหญิงอื่นหรือความลับใดๆซ่อนอยู่มีเพียงรูปวาดฝีมือน้องมะลิที่เป็นรูปพ่อแม่และลูกจูงมือกันพร้อมข้อความที่เขียนใหม่ว่าบ้านของเรา ทะเลอาจจะมีพายุพัดผ่านมาบ้าง แต่ถ้าเรือมีสมอที่แข็งแกร่งและคนคุมท้ายเรือที่ซื่อสัตย์ไม่ว่าคลื่นจะใหญ่แค่ไหนพวกเขาก็จะผ่านมันไปได้ด้วยกันตลอดไป